สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมา ใส่โค้ดเกม Allstar Tower Defense ในวันที่หนึ่งเมษายนนะครับซึ่งใครหลายคนก็จะรู้ว่ามันคือวันโกหกนะครับผมซึ่งใครไม่รู้ก็ ก็ก็ไม่รู้อะครับซึ่งโค้ดนะครับเราก็จะทิ้งให้ท่านผู้ชมได้ใส่กันนะสำหรับคนที่ไม่ได้ใส่ นะครับผมซึ่งมันเป็นการ spoil ตัวละครเลยก็ว่าได้นะฮะ อืมผมก็ว่ามันคือการ spoil ตัวละครแบบชัดเจนแจ่มแจ้ง แล้วทำไมตัวฉันถึงใส่โค้ดไม่ได้ นะฮะโค้ดนะครับผม อันตรา นะครับผมอันตรามูฟนะครับผมอันตรามูฟ U L T R A M O V E นะครับนี่คือโค้ด นะครับผมเราก็จะได้อันตราแคปซูลมานะฮะประมาณนี้ นะครับผมเราก็ search ไปเลยนะฮะตัว U นี่ก็คือ แคปซูลที่จะได้มานะครับผมกดใช้ไปเลยปุ๊บ นี่คือการ spoil ตัวละครที่จะมาในอนาคตนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมาราระโบลี่เอ่อโกคู Ultra Instinct หรือแม้กระทั่งเจ้าโอบิโตะนะครับผมตัวอื่นนะมีตัว rare ตรงนี้ด้วย นะครับผมแต่ว่าไม่ว่าจะยังไงเกิดขึ้นก็ตามนะครับมันก็จะล็อกไอตัวเฮี้ยนี่อยู่ดี นะฮะเออต่อให้ท่านผู้ชมพยายามขนาดไหนก็ตามนะครับผมอันนี้ก็คือการ spoil ตัวละครทั้งหมดที่จะมาแน่ๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมาราระโอบิโตะไซตามะ อูซุย โบลี่สามดาวนะครับผมโกคู Ultra Instinct และ น่าจะมีแล้วใช่ปะท่านผู้ชมอืมน่าจะครบแล้วนะครับนะถ้าเกิดผมตกอะไรก็ต้องขอโทษด้วย นะฮะ ก็จะได้เจ้าตัวนี้มานะครับผมหกดาวถามว่ามันเก่งไหมมันก็ อยู่ในระดับที่เรียกว่าใช้ได้นะ หลังจากที่ดูรีวิวมานะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะวันนี้แต่ก่อนหน้านั้นนะครับก่อนที่คุณจะทำตัวอะไรมานะฮะ มึงไปทำโกคูอ่าบลูให้ได้ก่อนนะครับนะมึงไปทำโกคูสี่ดาวให้กลายเป็นโกคูหกดาวนะครับผมร่างลิงแดงให้ได้ก่อนนะครับผมไอ โกคู alternative เนี่ยครับไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยมันรอวิวัฒนาการมานานแล้วครับรอจนผมเอาไปย่อยเยอะแล้วเนี่ย <laughs> นะครับผมซึ่งเหมือนว่าจะเร็วๆนี้นะครับผมจะอัปเดตแล้วก็จะมีเจ้าโบลี่นะครับผมโบลี่มีเจ้าตัวละครโกคูสี่นะฮะถ้าที่จำไม่ผิดนะครับผมที่มาโอะมัน spoil มาแต่ว่า ย้ำกับท่านผู้ชมไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นเพราะบางที เขาแม่งจะมั่วนะครับผมบางทีแบบ มันก็ไม่อยากไม่น่าเชื่อเออท่านผู้ชมพอเข้าใจใช่ไหม อืมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมมาดาโอะมันมันเหลี่ยมนะฮะมีหลายตัวมากๆนะครับผมถ้าเกิดใครอยากได้มันก็สามารถเออ รอดูได้นะครับผมตั้งใจรอไว้นะครับแต่อย่าหวังนะประมาณนี้แล้วกัน ส่วนนี้บ๊ายบายนะครับผมสำหรับวันโกหกแห่งชาตินะครับผม บ๊ายบายครับทุกคนขอให้โชคดีครับ